วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำประโยคในการให้กำลังใจนะครับ จากนักเรียนที่เรียนกับผมนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามารู้จักเขาหน่อยนะครับ ว่าเขาเป็นนักเรียนแผนกอะไรกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อ นายปฏิพันธ์ดวงดาวนะครับ มาจากแผนกแมคคาทรอนิกนะครับผม วันนี้ผมจะมา แนะนำประโยคที่ให้แรงบันดาลใจหรือว่า ให้ทุกคนสู้ชีวิตต่อไปนะครับผมประโยคนั้นคือ Don't let what other people think stop you from doing the thing you love.
โอเค one more ขออีกทีสิครับ
ครับ Don't let what other people think stop you from doing the thing you love.
โอเค Don't let what other people think stop you from doing the thing you love.
อ่ะฮะ
โอเค very good.
ครับ คำแปลนะครับผม อย่าให้สิ่งที่คนอื่นคิดมาหยุดยั้งการกระทำในสิ่งที่คุณรักครับผม
โอเค สุดยอดเลยนะครับ ประโยคนี้นะครับ ใครได้ยินไปคงจะมีกำลังใจ คนไหนที่กำลัง give up หรือยอมแพ้ หรือกำลัง ผิดหวัง disappointed นะครับกำลังผิดหวังอยู่ก็อาจจะมีกำลังใจลุกฮึดขึ้นมาสู้กันอีกครั้งนะครับ โอเคอยากให้เพื่อนๆ หรือ คนดูได้เรียนรู้คำศัพท์สักนิดๆหน่อยๆจากประโยคเมื่อกี้ครับมีคำศัพท์คำไหนที่น่าสนใจบ้าง
Don't let นะครับ Don't แปลว่าอย่าครับผมคำว่า let คือปล่อยแล้วอย่าปล่อย
โอเค
ครับผม
Don't let what other people think แล้ว what อะฮะ what ในที่นี้แปลว่าอะไรฮะ
What ในที่นี้แปลว่าสิ่งที่ครับผม
โอเค Other people think other people ก็คือ
ใช่ ครับ other people คนอื่นครับผม
other people think think ก็
สิ่งที่คนอื่นคิด
คิดนะ
คิดครับผม think คิด
think แปลว่าคิดโอเค Stop you from doing the thing you love. Stop you stop ก็หยุดใช่ไหมครับ
ครับผม
You ก็คุณ from doing จากการทำ the thing นะฮะ
The thing ก็คือสิ่งที่ครับผม
โอเค you love ก็คุณรัก
คุณรักครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับโอเค โอ้โห very very perfect นะครับ เป็นประโยคที่ สร้างแรงบันดาลใจจริงๆนะครับ ขออีกทีสิครับปิดท้าย
โอเคครับ Don't let what other people think stop you from doing the thing you love.
โอเค ขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณครับ
นักเรียน ยินดีอย่างยิ่ง
ครับผม